สวัสดีจุกะครับพี่น้อง วันนี้บักหำแหล่จะพามาเฮ็ดส้มหมูแหนมหมูครับพี่น้อง มื้อเดียวกินได้เลยครับพี่น้องแซ่บๆครับพี่น้อง ชิมเบิ่งพี่น้อง แหนมหมูใส่หนังครับพี่น้องแซ่บๆกันเลยครับพี่น้องมาเบิ่งอุปกรณ์ของเราเลยครับพี่น้อง ว่าจะมีหยังแหน่ครับพี่น้อง บักหำแหล่จะเลือกเนื้อสันครับพี่น้องเนื้อสันนอกที่บ่มีน้ำมันนะครับที่บ่มีมันติดครับพี่น้องสับให้ละเอียดเลยครับพี่น้อง ต่อไปก็เป็นหนังหมูครับพี่น้อง ปาดน้ำมันออกให้เบิดครับพี่น้องให้เหลือแต่หนังครับ ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวล้างน้ำสะเด็ดเรียบร้อยครับพี่น้องกระเทียมตำให้มุนครับพี่น้อง บ่มุนปานใดก็ได้ครับพี่น้อง มีเกลือครับพี่น้อง แล้วก็ผงนัวของเราครับแซ่บนัวครับพี่น้อง มาเริ่มกันเลยครับพี่น้อง เอาหนังใส่ไปกับเนื้อเลยครับพี่น้อง เนื้อประมาณครึ่งโลนะครับพี่น้อง หนังก็ครึ่งโลคือกันแต่ว่าปาดออกแล้วก็ เหลือประมาณสามขีดครับพี่น้อง ใส่ผงนัวลงไปเลยครับพี่น้องสามช้อนครับพี่น้อง สี่ช้อนก็ได้ครับพี่น้อง แล้วก็ใส่เกลือ สี่ช้อน คือกันครับพี่น้อง ต่อไปก็ใส่กระเทียม ตำของเราครับพี่น้อง กระเทียมน้อยกระเทียมใหญ่ก็ได้ครับพี่น้อง เฮ็ดได้เบิดครับพี่น้อง ข้าวเหนียวประมาณ สองปั้นครับพี่น้อง กะประมาณสองปั้นครับพี่น้องถ้าใส่หลายก็มันสิเน่าครับพี่น้อง เอาก็ใส่ถุงมือหนังของเราคือเก่าแล้วครับพี่น้องบีบเลยครับพี่น้อง ถุงมือหนังแท้ของเรา บีบแซ่บบีบนัวครับพี่น้อง บีบคั้นไปเรื่อยๆครับพี่น้องจนขี้ไคลเบิดโอ้บ่แม่นครับพี่น้อง จนเข้ากันดีครับพี่น้อง บีบจนเหนียวครับพี่น้อง เหนียวตุ้ยๆเลยครับพี่น้อง รับรองว่าเป็นแน่นอนครับพี่น้อง บ่เสียแน่นอนครับ บีบไปเรื่อยจนเหนียวครับลองปั้นเบิ่งครับพี่น้องเริ่มเหนียวแล้วครับพี่น้อง มันจะได้ที่แล้วครับพี่น้อง เรามาเตรียมห่อเลยครับพี่น้อง ห่อใส่ถุงครับพี่น้อง แล้วก็มีลูกโดดของเราครับ ใส่ไปนำครับพี่น้อง ห่อเอาดากถุงห่อนะครับพี่น้องให้เป็นมุมครับพี่น้องงามๆพี่น้อง แซ่บนำงามนำครับพี่น้อง เดี๋ยวบักหำแหล่จะมาลองห่อใบตอง มาลองห่อใบตองเบิ่งครับพี่น้องบ่เคยห่อใบตองครับพี่น้อง ห่อบ่งามบ่ให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ใบตอง เสี่ยงไว้ ลูกโดดของเราครับพี่น้องมีทั้งพริกฝรั่งพริกเขมรครับพี่น้อง ใส่ไปนำกันได้เลยครับพี่น้อง ห่อไปเรื่อยๆจนเบิดครับพี่น้อง เอาไว้คืนเดียวก็กินได้เลยครับพี่น้อง กินกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีครับพี่น้อง ใส่ถุงแล้วใส่ลูกโดดเข้าไปครับพี่น้องสามสี่หน่วยแล้วแต่มักครับมักพริกหลายใส่หลายครับมักน้อยใส่น้อยครับพี่น้อง เอาดากห่อเป็นมุมงามๆเลยครับพี่น้องซี้ครับพี่น้อง น่ารับประทานครับพี่น้อง ภาษาเขมรเขาว่าจะงานคลังครับพี่น้อง ตาซี่ครับพี่น้อง ห่อแล้วก็มัดไว้ คืนเดียวพี่น้อง รับรอง เฮ็ดกินก็ได้ครับพี่น้องเฮ็ดขายก็ดีครับพี่น้อง รับรองว่าขายบ่ออกโอ้บ่แม่น รับรองว่าขายดีครับพี่น้อง นี่ครับ งามบ่พี่น้อง ห่อเรียบร้อยครับพี่น้องแป๊บ เรียบร้อยครับพี่น้องขอรอแค่แลครับพี่น้อง ใบตองบ่ค่อยงามปานใดครับ บ่ให้เบิ่งดอกครับ ห่อบ่งามเสี่ยงไว้ครับพี่น้อง เบิ่งแต่ห่องามๆก็พอครับพี่น้อง แป๊บ หนึ่งปีผ่านไปโอ้บ่แม่นครับหนึ่งคืนครับพี่น้อง กินได้แล้วครับพี่น้อง แกะเบิ่งครับพี่น้องแข็งกระโปกพี่น้อง แต่แซ่บแต่นัวครับพี่น้อง แกะใบตองเบิ่งครับพี่น้อง มีแต่ใบตองครับพี่น้องขนาดห่อเจ้าของนะครับพี่น้อง ใบตองหลายคัก นี่ครับพี่น้อง แต่แซ่บบ่ล่ะครับพี่น้องลองชิมเบิ่งพี่น้อง จักคำใหญ่ๆพี่น้องแซ่บๆ ชิมเบิ่งพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับพี่น้อง กดติดตาม เพื่อได้เบิ่งคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ